สวัสดียามเช้าทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว พาคีพาไปเที่ยวหมู่บ้านหน่อยข้างล่างมีอะไรบ้างไป อันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกแล้วก็ อากาศ โอ้ฝนเพิ่งหยุดตกกับเขาเรียกไงอะหมอกจะลงใช่ไหม
ใช่
คือก่อนตอนที่ฝนตกอะอากาศจะไม่ค่อยเย็นนะแต่ว่าพอพอฝนหยุดตกปุ๊บหมอกลงอะอากาศเย็นลงขึ้นมาวูบทันทีเลยเนาะ ทีนี้ เราจะเดินลงไปที่ที่ไหนกันนะ
เจอข้างล่าง
ไปข้างล่างเนาะ ตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงแบบพวกไก่ขัน บรรยากาศอย่างเงี้ยที่กรุงเทพมันจะไม่ค่อยมี เนาะ ในไก่ปลุกตั้งแต่ตีสี่เลยปะ กินหน่อย เนี่ย หมู่บ้านจะรอ
บ้านเยอะมากเลย
หมอกลงเนาะบางทีอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่า ถ้าเรามาเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยมันจะแบบ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวิ้งหุบเขาลงไปข้างล่างแล้วก็เป็นทางลาดลงไปเดี๋ยวเราจะเดินลงไปเนาะเรื่อยๆเนาะ
เจ๊ แม่มันใหม่กลับมาแล้ว
หรอ
ใช่
เล็กอะนะอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
หรอ
แม่ของวันใหม่ยังไม่ได้เห็นเจ๊ เห็นหรือยังไม่เห็น
ยัง ไก่ที่นี่เขาเลี้ยงไว้กินหรือเลี้ยงไว้ไว้ ไว้กินไข่
ทั้งเลี้ยงแล้วก็ทั้งไว้ฆ่ากินด้วย
หรอแล้วเขาชนกันไหมไก่ที่เนี่ย
คนใต้
ชน
ชนเหรอ
ไก่ของกูแล้วก็ไก่ของบ้านเรานี่ ตายแล้วไก่ชนอ่ะ
หรอ
ฆ่ากินไง
ยากค่ะเองเนี่ย เป็นแบบนี้ตัวใหญ่อีกตัวใหญ่ประมาณนี้
หรอ
มาเที่ยวจะรอเนาะ
เพิ่งมาเมื่อวาน
ครับบรรยากาศดีเนาะนี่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 
มา
ไปเย้
ใช่ไหม
ฮะ ไปไหน
ไปข้างล่าง
อันนี้ที่บ้านใช่ไหม ที่บ้านของนี้
ที่บ้านย่า
อ่า บ้านย่า เราเข้าไปดูกันไหม ย่าย่าทำอะไรกันอยู่ ไปดูไปดู ไปดูเลย โอ้ย
เจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวยังคะ
ทานแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่ฟ้าทำอะไรให้กิน
ทำผัด ผัดอะไรอ่ะ
อ๋อ เอาลืม
ผัดหมู
กินเสร็จแล้วลืม
ผัดหมู กินข้าวกินเสร็จแล้ว ไม่ค่อยหนาวเลย
วันนี้
อาเจน
ฝนตก
วันนี้นี่ปวดตัวน้อง
ทั้งคืน
ใช่ ฝนตกหนักเลยเมื่อคืนนะ
เออเออเออ
ว่าจะไปเก็บกาแฟสักหน่อยไม่ได้ไป ไม่ได้ไปวันนี้ฝนตก
아버지야.
啊，自己在把我洗。
อืม ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือหมู
หมูย่างหมู
ดาม
อ๋อหมูหมูย่างเหรอ
อยู่
嗯嗯
ย่างหมูอยู่จะตำน้ำพริก
โอ้อ๋อย่างหมูตำน้ำพริกนะ
เออ อืม
เอาไว้ใกล้ๆ
อืม
น่ากินมาก
ทำไมไม่ย่างไข่ดาวอ่ะ
เดี๋ยว อันนู้นมารับเอาไปใจดีนะดิ
เนี่ยย่าบอกว่าให้เอามะละกอไปแกะกิน
อันนี้มารับมารับตอนนี้อร่อยอยู่
บอก
เหรอพอกิน
บอกกินกับข้าวอร่อย
เอออันนี้อร่อยอยู่มารับตอนนี้เออที่บ้าน
ที่บ้านอะนะ
เอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน
ไปนะ เออเออแล้วไปนะ
กินกับข้าวอร่อย
เออ
สุกแล้วยังนะ
สุกแล้วค่ะ
อ๋อ มะละกอสุก
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้ายังไม่สุกในตัวสีเขียว
อ๋อ
ในปลาคิง
จะไปรู้เรื่อง ไปไปเดินดูข้างล่างต่อ
อืมไม่ไปถึงโรงเรียนแล้วเพราะโรงเรียนมันไกล
เออไม่ถึงไม่ถึงเอาแค่ข้างล่างพอแค่เอาแค่ศาลาพอ
โอเค
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะดอกอะไรอ่ะ
ดอกกุหลาบฮะ
ดอกกุหลาบอะไรล่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ ไปเรื่อย นี่ดอกอะไรอ่ะเจนนี่
ภาษาขยะเย
ไอแย่
ลอดออะเยลอดอ
อืม อุ้ยสวยจังเลย อืม
บ้านคนนี้ป่วยอ่ะ
เหรอ
ที่เป็นอันนั้นอ่ะที่เป็นคนนั้นอ่ะยายคนนั้นก็จัดเต้นอ่ะถ้ามีคนจับแล้วก็
ที่เมื่อวานอ่ะที่บอกว่าเอาไว้สูบอันนั้นอ่ะ
เออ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 อ๋อยาเออเหรออ๋อนี่ไง สวัสดีค่ะ
อันนี้คือร้านขนม
เป็นร้านขนมของหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่มันจะมีสองที่
ล้างขนมอีกด้วยข้างล่าง
อ๋อ ข้างล่างที่ร้านบ้านผู้ใหญ่บ้านอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วหมามันจะกัดไหมอ่ะ
ไม่กัด
ถ้าไม่ทำอะไรมันก็ไม่กัด
แล้วมันจะขู่ฉันทำไมวะ ขู่กันเองเหรอ
มันคูมากันเอง
ขู่ตัวนั้นเหรอ
อืม
เออ นี่ฮะลงไปลงไปข้างล่าง ของที่บ้านอุ้ยดอกไม้เยอะแยะเลยอ่ะนี่ดอกอะไรดอกดาวเรือง นี่ดอกดาวเรือง
เขาบอกว่า
ตัวนั้นด้วย
ไว้ปลูกข้างบ้านหรือไงอะไรเงี้ย
นี่ นี่เจ๊
บอกว่า
โชคจะดีเหรอ
ดู
ดีใช่
เจ๊นู่นสีแดง
อ้าวแล้วบ้านเธอไม่ปลูกบ้างไง
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ปลูกไว้
แม่เธอไม่
ข้างยูไว้
นู่นน่ะนู่นน่ะเจ๊
หลัง
เจ๊ดู
ไว้หลังข้างบ้านอ่ะ
เออ สวยจังดอกเนี้ย สวยเนาะแล้วฉากหลังสีดำ ไปไปเดินเดินไปข้างล่างต่อ
ไอ้ยังงั้นขอถือหน่อย
ไม่
ถึงไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาจะมากิน
เอา
ตอนนี้ดอกอะไร
ดอกเดซี่
หรอ
ใช่
อุ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักไหมป้าคิน
น่ารัก ถ้าถ้ามันโดนฝนแล้วก็ จะใหญ่ๆไปอ่ะ
หรอ
ใช่
ดอกไอ้ดำฉี่ฉี่ดอกนะ เอาดอกเดซี่นี่คือแต่แต่ฤดูมาเราเรามาเที่ยวฤดูนี้เนี่ยฤดูตอนเดือนธันวาเนี่ยอากาศ ก็
นี่เจนี่
อากาศก็เย็นแล้วแล้วก็ดอกไม้ก็เยอะ นี่ไปบ้านใคร
นี่ถามเจ้าของบ้านเลย
ไหนคะ
อยู่ตรงนี้
เจ๊อะเจ๊
สวัสดีค่ะ
อ่ะมือเกะฉันนี่ได้ไหม
เก็บสิเก็บสิเก็บสิ
เก็บอะไรอ่ะ
เชอรี่นอกฤดูกาลค่ะ
นะเชอรี่เริ่มฤดูกาลเหรอคะไหนกินได้ไหม
กินได้
กินได้ค่ะ
ไหนหนูถ่ายดิอันนี้อันนี้อันนี้เชอรี่ อุ้ย กินได้เลยปะ
ไม่ใช่ฤดูเขามันเป็นนอกฤดูกาลค่ะ
แต่ว่ามันออกมาเองใช่ปะ
อ่าคุณจะจะที่เนี่ย
โคตรเปรี้ยวเลย
เก๋หน่อย
ไป
จะได้จะได้เพียง
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
ลองจิ้มน้ำพริกลองจิ้มพริก
อืม บ้านนี้
หาสิ
สวยเนาะ
เดี๋ยวดูสิ
ใช่ใช่ใช่
น่ะ
อีกคนจะไหม
น่ะ
นั่นอะไรอ่ะ อันอันนี้อันนี้อ้อย
อะไร
อันต้นอะไรอ่ะ
ไม่ยอม
ไม่ใช่ดอกมันสีม่วง
อ๋อไม่รู้ ไอ้ดำ
อันนี้ดอกอะไรอ่ะ
ใช่ดอกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ พี่จะพาไปที่ไหนต่อ คือไปข้างล่างเนาะ
จะลุกข้างล่างว่าเลี้ยว
ไป
ไม่รู้วะ
เอ้ยอันนี้ต้นอะไรสวยจัง
มันคือลูกอันนี้
ลูกอะไรอ่ะ
น่ะ
อ๋อมันคือลูกไอ้นี่เหรอ ลูกอะไรอ่ะเจนนี่ นี่หนูไปถ่ายอะไรข้างในนั่นนะคืออ๋อเนี่ยมีลูกใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
โอ้เจ
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้
แต่กินสดๆอยู่ได้
ผมเหรอ
ที่
อ๋อไม่มันมันมันคือลูกอะไรครับ อะไรนะ
อาเจ๊
เอาไปผัดกินเหรอ
สมูทตี้
สโมเต้
อะไร
ลูกสโมเต้ กินได้หรือยังอ่ะ
กินได้แล้ว
โอ้ อ่า ได้เหรอ เอาไป
<laughs> เดี๋ยวตอนกลับมาค่อยเก็บ
<laughs> โอเคโอเค
แล้วก็กินกลับไปเหรอ
อุ้ย ดอกไม้ของน่ารักเลย
เจลลี่ เจ๊ เจ๊ดูเรื่อง
อันนี้บานไม่รู้โรย อันนี้ดอกบานไม่รู้โรย ดอกนี้เขาเอาไปไหว้ครูเนอะ
นี่ไง เหมือนเมื่อกี้อ่ะมานี่มานี่นี่ไง
ใช่
เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ลูกเดียวกันเลย
ทูลู
หมอกก็เริ่มหายแล้ว อืม
เออหมอกเริ่มไม่เริ่มหมดแล้ว
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านทองอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่กลางหมู่บ้านกัน ตรงนี้เขาจะมีอะไรนะศาลาศาลากลาง
ข้าวก็ขนม
ขายขนม
ใช่ ข้างหัว
อันนี้คุณยายเข้าไปตักน้ำปะ
ใช่
ดำมาเลย
นี่ไง
ดาม
ไปเลยดัน
ดาม
สวัสดีครับ ยายเข้าไปตักน้ำเนาะ
ใช่
ไปตาน้ำใช่ค่ะ ที่บ่อศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อ๋อที่บ่อศักดิ์สิทธิ์
ใช่อยู่ใกล้ๆนี้แหละ
โอ้ เดี๋ยววันหลังเราไปบ่อศักดิ์สิทธิ์กันไหม
เอาไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้
ไม่ใช่วันหลังเราไปพรุ่งนี้เนาะ
เอาน้ำไปด้วยเอาขวดน้ำไปด้วย
อืม เขาทำอะไรอยู่ เขาทำอะไรอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เย็บผ้าเหรอเจ๊
ยังยังยังไม่ยังไม่ใช่วันนี้ค่ะวัน
เย็บพรุ่งนี้
ค่อยค่อยวันพรุ่งนี้
ค่ะค่ะ
วันนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อเย็บเสื้อเนี่ยค่ะ กูเวลาไปไปเอารังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไปดูได้ไหม อ๋อนี่เสื้อกันผึ้ง
ใช่
อ๋อไอ้ไง
หนาหนาจะได้นี่ไงเวลาผึ้งต่อยไม่
อันนี้ เนี่ยเขาจะไปเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ด่าเวลาผึ้งจะได้ไม่ต่อย
ใส่ ค่ะ
อ๋อใส่กันยังไงเหรอฮะ
อันนี้เป็นแขน
อ๋อใส่อ๋อใส่เข้าไปข้างในเลยอ๋อ รู้แล้ว นี่อันนี้
ทำไมใหญ่จังเนี่ย
นี่ใช่ไหม
เอาใหญ่ๆค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยขอโทษนะ อ๋อนี่มันเป็นตัวแขน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเมื่อไหร่อะรังผึ้งอีก
ไม่รู้อะค่ะเย็บไว้เฉยๆค่ะขอน้าค่ะ
อ๋อ ได้
เย็บไว้นะ
เย็บเสร็จใส่ให้ดูได้ไหมคะอยากเห็นน่ะอยากอยากถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวมาใหม่
ไอ้ดำ
อันนี้น่ารักมาก
เหมือนมนุษย์เลยอ่ะ
เออเหมือนมนุษย์เลย โอเค
ใหญ่มากเลย
ชุดใหญ่มากเลย
ไปกันต่อ ดูที่หมากัดกันสิ
เราไปต้องไปดูหมากัด
เมื่อกี้แอบดังก่อน
โอเคแล้วก็ มาถึงกลางหมู่บ้านละ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปกัน เดี๋ยวเราจะพาไปไหนไปเก็บชาปะ เก็บชาเก็บกาแฟเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน